ค่ะวันนี้แจ๊สก็จะพามารับประทานอาหารที่ In Garden Cafe นะคะ โหบรรยากาศ ร่มรื่นมาก มีกล้วยขายด้วย
ไปรับลูกมาแล้วก็ไปนู่นเลยเขาบอก ไปรับลูกมาแล้วก็ไปนู่นเลยไปทำนู่น
สั่งเถอะพี่สั่งเลย โหวิวบรรยากาศ มีเรือให้ด้วยนะคะตรงนี้ บรรยากาศสวนสวยมาก มีสวนผลไม้ด้วย นี่นะคะที่นั่ง ริมน้ำนะคะ มีอาหารขายด้วยอาหารป่าขายด้วยนะคะ นี่นะคะโต๊ะนั่งน่ารักมากเลย บรรยากาศร่มรื่นมากค่ะเป็นสวนผลไม้เนาะก็จะมีมะพร้าวนะคะ อาหารที่นี่ก็ไม่แพงนะคะ ร่มรื่นมาก เดี๋ยวพาไปชมบรรยากาศเนาะ นี่นะคะเมนูอาหารเนาะก็ จะมีอย่างนี้นะคะ แต่บรรยากาศที่นี่คือร่มรื่นมากนะคะก็นี่เนาะเป็นบรรยากาศที่แบบอยู่ในสวนเนาะ นี่นะคะก็จะมี ต้นหมากต้นมะพร้าวนะคะต้นส้มโอ เดี๋ยวพาไปเดินดูรอบๆ นี่นะคะบรรยากาศ สวยมากเลยหรูมากเลย อากาศตอนนี้จะไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่นะคะ นี่นะคะถ้าใครต้องการความเป็นส่วนตัวเนาะ เขาก็จะมีพัดลมให้ เดี๋ยวพาเดินดูรอบๆ นี่นะคะ มีต้นกล้วย แล้วก็จะมีแปลงผัก เนี่ยค่ะ ก็จะมีแปลงผักนะคะ นี่นะคะ จะมีต้นมะพร้าวเนาะ ต้นกล้วย ต้นมะละกอ นี่นะคะ บรรยากาศก็จะมีหลายซุ้มเนาะ บรรยากาศค่อนข้างเงียบมากนะคะ ก็จะมีลูกส้มโอให้ด้วย ให้ดูด้วย ไม่ใช่ให้ด้วย สวนสวยมาก น่ารักมาก ก็จะอยู่ตรงข้ามกับ เขาเรียกว่าอะไร อยู่ตรงข้ามกับตลาดดอนหวายนะคะ ตรงข้ามเลย ตรงข้ามเลย นี่นะคะ มีเรือด้วย มีดอกไม้ แมลงอะไรเนี่ย นี่ค่ะ บรรยากาศดอกไม้สวยๆ นี่นะคะ ชื่อร้าน